ดูแมลงดำ แมลงดำหนามเล่นงานต้นมะพร้าวเรานะคะ ศัตรูพืชของมะพร้าว ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวอ่อนมัน ตัวอ่อนของแมลงดำหนามนะคะ ทำลายต้นมะพร้าว หาดู ตัวอ่อนมันนะคะ ดู เยอะมากๆเลย ตัวอ่อนเล็กๆ นี่นะคะ มองไม่เห็นเล็กเกินไป ดูนะคะ โอ้โห อันนี้เต็มเลย ตัวขาวๆ อ๋อ ตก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  นี่นะคะ กัดกิน ดู นี่นะคะ ไม่ได้มาดูนาน กินซะ ดูนะคะ ตัว ตัวอ่อนขาวๆ ตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย ไข่มันนะคะ ตัวอ่อนมัน ดู อันนี้โตละ นี่นะคะ ตัวอวบเชียว ดู แม่มันตัวดำๆนะคะ ข้างในนู่น ออกมาได้ไหม ชึบ มุดเข้าไปข้างใน นี่ มันหลบซ่อนตัวอยู่ข้างในนะคะ ข้างในนู่นน่ะ ไม่เจอมันละ หายละ มุดเข้าไปข้างใน นี่นะคะ ออกมาแล้ว ตัวดำๆเนี่ย ดูกินต้นมะพร้าวแล้วซะ ดูนะคะ กินใบอ่อน ดู ยอดอ่อนซะ มะพร้าวน้ำหอมเรานะคะ บ้านสวน ทุ่งนา ข้าวล้มหมดละ ยังไม่ได้เกี่ยวเลย ดู ต้นมะพร้าวเรา